ตัวพ่อแห่งการเคลมตัวจริงค่ะ ฮุนเซนโพสต์ปลุกใจนักรบหัวใจเขมร เคลมยันเครื่องบิน C หนึ่งสามศูนย์ ของสหรัฐปักธงกัมพูชาค่ะ อายไปทั่วโลกค่ะ บิดาแห่งการเคลมตัวจริงที่แท้ทรูค่ะ ฮุนเซนโพสต์ปลุกใจทหารเขมร เคลมยันเครื่องบิน C หนึ่งสามศูนย์ ของสหรัฐปักธงกัมพูชาพร้อมค่ะ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ กระทรวงประชาสัมพันธ์กัมพูชา รายงานว่าสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภาและอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ได้นั่งเฮลิคอปเตอร์ลงพื้นที่จังหวัดอุดรมีชัย หรืออุดรเมียนเจย ชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกองทัพ พร้อมประชุมร่วมกับนายทหารระดับสูง ได้เข้าเยี่ยมชมกลุ่มสำโรงในจังหวัดอุดรมีชัย เมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะเพื่อเยี่ยมชมและตรวจสอบสภาพของกองทัพกัมพูชาที่ยืนหยัดและกล้าหาญในการปกป้องดินแดนชายแดนไทยค่ะ สำหรับการลงพื้นที่จังหวัดอุดรมีชัยของฮุนเซนในครั้งนี้นะคะ ถือเป็นครั้งแรกเลยนับตั้งแต่เกิดการปะทะกันในพื้นที่สามเหลี่ยมมรกตหรือมุมเบย เมื่อช่วงปลายเดือนพฤษภาคมค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้เกิดความตึงเครียดระหว่างกัมพูชากับไทย ระหว่างการเดินทางค่ะ ฮุนเซนได้ตรวจเยี่ยมความเป็นอยู่ของทหารกัมพูชาที่ประจำการอยู่ตามจุดสำคัญตามแนวชายแดน และได้รับคำชี้แจงจากผู้บัญชาการทหารในพื้นที่เกี่ยวกับสภาพความมั่นคงในปัจจุบันค่ะ นอกจากนี้อดีตผู้นำกัมพูชายังได้พบกับเจ้าหน้าที่ระดับจังหวัดและเยี่ยมชมชุมชนท้องถิ่นใกล้ชายแดนอีกด้วยค่ะ ในการประชุมครั้งนี้ค่ะ ฮุนเซนประกาศว่าเขาได้ยอมรับคำขอของผู้บังคับบัญชาให้ดำรงตำแหน่งเสนาธิการทหารสูงสุดฝ่ายส่งกำลังบำรุงระหว่างการประชุมกับผู้บัญชาการกองพลที่สองและสาม ณ กองบัญชาการกองพลที่สามในเมืองสำโรง จังหวัดอุดรมีชัยเมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมาค่ะ โฆษกของฮุนเซนค่ะกล่าวว่าในการประชุมครั้งนี้ฮุนเซนยอมรับคำขอของผู้บัญชาการให้เป็นเสนาธิการของกองทัพ ซึ่งถือเป็นการแสดงให้เห็นค่ะอย่างชัดเจนถึงจุดมุ่งมั่นของเขาในการสนับสนุนของกองกำลังของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะในการจัดหาเสบียงให้กับกองกำลังของเราที่กำลังเผชิญหน้ากับศัตรู ในโอกาสนี้ฮุนเซนผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งกองทัพกัมพูชา ชี้แจงอย่างชัดเจนว่ากองกำลังไม่ควรกลัวในการโจมตีของศัตรูที่รุกรานเราค่ะ สื่อกัมพูชารายงานยกย่องฮุนเซนว่าเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่ใส่ใจในกองทัพมากที่สุด และยังเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่เต็มไปด้วยกลยุทธ์ทางการทหารเพื่อชัยชนะในสนามรบค่ะสื่อในกัมพูชาค่ะยังรายงานว่าทั้งนี้เป็นที่น่าสังเกตคือกองกำลังและอาวุธสมัยใหม่ของกัมพูชาได้เคลื่อนพลจากป้อมปราการไปยังจังหวัดชายแดนไทยในทิศทางจังหวัดอุดรมีชัยและจังหวัดพระวิหารเนื่องจากเกิดการปะทะกันค่ะ จนถึงขณะนี้ค่ะทั้งทหารและอาวุธของกัมพูชาต่างเตรียมพร้อมอยู่เสมอค่ะที่จะปกป้องดินแดนในกรณีที่ถูกรุกรานค่ะล่าสุดวันนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนค่ะมีรายงานว่าฮุนเซนเนี่ยปล่อยซิงเกิลใหม่ค่ะโดยนำภาพเครื่องบินลำเลียงทางยุทธวิธี C หนึ่งสามศูนย์ ของกองทัพสหรัฐอเมริกาหรือ ยู เอส เอ เอฟ ค่ะขณะปฏิบัติการช้างเดินหรือ Elephant Walk เพื่อทำการแท็กซี่บนรันเวย์ที่ฐานทัพอากาศเนลลิสค่ะรัฐเนวาดามาเคลมเป็นเครื่องบินของกองทัพอากาศกัมพูชาและยังมีการติดแปะธงชาติกัมพูชาไว้ที่ป้ายปีกเครื่องบินค่ะเพื่อหลอกคนเขมรกันเองซึ่งความจริงแล้วกัมพูชาไม่มีเครื่องบินลำเลียงทางยุทธวิธี C หนึ่งสามศูนย์ แม้แต่ลำเดียวนะคะซึ่งภาพดังกล่าวค่ะกองทัพอากาศสหรัฐได้ถ่ายไว้เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพันเก้า หรือเมื่อ สิบหก ปีก่อนค่ะ